สวัสดีค่ะท่านผู้ชมรายการสุขทุกศุกร์ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งสำหรับรายการที่นำความสุขมามอบให้กับทุกท่านในทุกวันศุกร์ ครั้งนี้ดิฉันได้กราบนิมนต์หลวงแม่ธัมมนันทาภิกษุณีเถรวาทรูปแรกของประเทศไทยเป็นแขกรับเชิญในรายการ กราบนมัสการหลวงแม่ค่ะ
ขอเจริญพรค่ะ
หลวงแม่คะวันนี้ลูกมีเรื่องของความเพิกเฉยเป็นประเด็นที่อยากจะกราบขอโอกาสหลวงแม่ได้สะท้อนนะคะคือลูก เห็นว่าความเพิกเฉยเนี่ยก็นำมาซึ่ง ความทุกข์หลายๆเรื่องที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราอะค่ะไม่ว่าทางกายหรือทางใจอย่างยกตัวอย่างสำหรับลูกเนี่ยที่เห็นชัดเจนมากๆก็คือ ลูกเป็นคนที่กลัวหมอฟันมาตั้งแต่เด็กๆค่ะหลวงแม่แล้วก็จำได้ว่าตอนเล็กๆเนี่ยถ้าจะต้องไปหาหมอฟันเนี่ยพ่อกับแม่ต้องเข้าไปอยู่ในห้องทำฟันด้วยค่ะ แล้วก็เมื่อโตขึ้นเนี่ยพ่อแม่ไม่สามารถทำอย่างนั้นกับเราได้อีกเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีความต้องดูแลสุขภาพในช่องปากเนี่ยอย่างมากเลยเพราะว่ากลัวครีมของหมอฟันค่ะหลวงแม่จนกระทั่งเมื่อโตขึ้นพอไปหาหมอฟันอีกครั้งหมอฟันบอกว่าสุขภาพฟันดีมากไม่มีฟันผุแล้วก็เป็นคนที่ใช้ไหมขัดฟันรักษาฟันตลอดเลยเพราะว่าความกลัวค่ะหลวงแม่ทำให้ไม่เพิกเฉยกับ การรักษาสุขภาพฟันอันนี้เป็นเรื่องที่ พื้นๆเรื่องภายนอกที่เราเห็นได้ชัดมากเลยหลวงแม่คะอย่างในประเด็นเหล่านี้เนี่ยหลวงแม่พอจะ มีมุมมองหรือว่ามีวิธีคิดกับความเพิกเฉยของมนุษย์ที่จะส่งผลต่อความทุกข์ทางกายหรือทางใจอย่างไรบ้างไหมคะ
หลายครั้งที่เราเพิกเฉยเนี่ยมันมีสาเหตุมาจากอื่น เพิกเฉยบางครั้งเพิกเฉยเพราะไม่มีองค์ความรู้ไม่มีองค์ความรู้เราก็เพิกเฉยเพราะไม่เห็นความสำคัญเพิกเฉยเพราะไม่เห็นความสำคัญ เรื่องการดูแลสุขภาพอย่างเงี้ยบางคน ไม่ใช่เพราะกลัวเมื่อกี้ดร.กาญจนายกตัวอย่างเนี่ยเพราะกลัวนะคะบางคนเพิกเฉยเพราะไม่รู้นะคะแม้ว่าจะมีคนให้ข้อมูลก็ไม่เชื่อไม่ศรัทธา ยืนยันที่จะทำแบบนั้นต่อมานะคะการเพิกเฉยนะแทนที่จะเสีย10ก็กลายเป็นเวลาที่เผชิญหน้ากับ ปัญหาจริงๆปัญหาอันเนื่องมาจากการเพิกเฉยของเรานั่นแหละแทนที่ว่าเราจะจัดการเมื่อตอนที่มันมีปัญหาหนึ่งเราไม่จัดการเราเพิกเฉยด้วยความไม่รู้ไม่เท่าทัน จนกระทั่งปัญหามันบานปลายมาจัดการเอาตอนหลังแทนที่จะเสียหนึ่งก็เลยต้องการกลายเป็นเสีย10อย่างนี้เป็นต้นนะคะอย่างนี้เป็นต้นการเพิกเฉยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่ามันมีฐาน ความรู้ความเข้าใจอย่างไร ชีวิตของเรามนุษย์เราส่วนใหญ่นะเพิกเฉยนะเพิกเฉยต่อการที่ เราจะออกจากความทุกข์นะ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็สอนแล้วว่าเนี่ยนะทุกข์เนี่ยมันเป็นวงจรของชีวิตเลยมันนำมาซึ่งการเกิดเวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างเงี้ยเราก็เกิดมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติเนี่ยนะคะอเนกชาติสังสารังเนี่ย แต่เพราะเราเพิกเฉยต่อการจัดการที่ต้นตอที่สาเหตุแห่งทุกข์เราก็เลยเวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างเงี้ยค่ะอันนี้เป็นหลวงแม่กำลังพูดถึงปรมัตถธรรมเลยนะคะ ในขั้นอุกฤษนะคะการเพิกเฉยในขั้นอุกฤษคือการที่เราไม่เห็นเราไม่เข้าใจว่าการเพิกเฉยต่อ การที่เราจะ ก้าวข้ามโอฆะสงสารนะคะไปเนี่ยนะคะเราเพิกเฉยมาตลอด ไม่ใช่ว่าเราไม่รู้นะเรารู้ค่ะที่เราเป็นพุทธเนี่ยก็เพราะว่าเรานับถือพระพุทธเจ้านะ พระพุทธเจ้าก็ทำให้ดูนะคะแต่เราก็เพิกเฉยมาตลอดใช่ไหมใช่ไหมอยากจะชวนคุยประมาณนั้นนะคะ
สิ่งที่หลวงแม่สะท้อนมาเนี่ยลูกเห็นด้วยจริงๆเลยค่ะหลวงแม่ความเพิกเฉยเนี่ยดูเหมือนว่ามันเป็นอะไรที่พื้นๆคนไม่ค่อยใส่ใจแต่จริงๆแล้วมันคือรากของ ปัญหาที่ทำให้เราก็ยังทุกข์อยู่อย่างเนี้ย ค่ะพอตราบใดที่เรายังมีภพ ทุกข์อันเกิดจากภพที่เรามีมันก็วนเวียนตามมาไม่รู้สิ้นคราวนี้เมื่อกี้หลวงแม่พูดถึงในแง่ของปรมัตถธรรมใช่ไหมคะคราวนี้ถ้าในแง่ของโลกิยธรรมใน
ค่ะภาคปฏิบัติในชีวิตประจำวัน
ภาคปฏิบัติค่ะเราจะจัดการกับความเพิกเฉยนั้นได้อย่างไรบ้างคะหลวงแม่
ต้องมาจัดลำดับนะคงต้องมาจัดลำดับความสำคัญนะความสำคัญของเรื่องต่างๆในชีวิตเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราเพิกเฉยนะคือเราเพิกเฉย ต่อบุพการี พ่อแม่นะเราก็นึกว่าเราส่งเงินไปให้พ่อแม่แล้วล่ะพอแล้วล่ะนะคะพ่อแม่ก็มีอาหารการกินดีอยู่แล้ว เราก็ปฏิบัติต่อสุนัขอย่างนั้นเหมือนกันนะก็คือแน่ใจว่ามีอาหารเลี้ยงหมานะมีคนใช้ไปดูแลหมาแต่เราไม่ได้เคย ดูแลบุพการีในส่วนที่ท่านต้องการนะ บุพการีเนี่ยต้องการ ความรัก ต้องการความรัก ความใกล้ชิด กับลูกนะ ยิ่งนับวันเมื่อบุพการีอายุมากขึ้นนะโอกาสที่จะได้เห็นลูกนะก็ย่อมมีน้อยลงแต่ว่าลูกๆก็มัวแต่วุ่นวายกับชีวิตนะคะแล้วก็ลูกๆแต่ละคนเขาก็วุ่นวายกับลูกๆของเขานั่นแหละครอบครัวแล้วก็ลูกเมียของเขา หลวงแม่พยายามบอกพ่อแม่พยายามบอกพ่อแม่ว่าต้องทำใจนะเพราะว่าตัวเราก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันมันเหมือนกับเป็นวัฏฏะค่ะตัวเราเนี่ยจะตัวเราหมายถึงตัวเราทุกๆคนนะคะตัวเราจะให้ความสำคัญกับลูกมากกว่าพ่อแม่ อย่างนั้นใช่ไหม ย้อนกลับไปพิจารณาดูนะคะอยากจะให้ อย่าเพิกเฉยอย่าเพิกเฉยต่อบุพการีในส่วนที่เปราะบางของท่านคือความรู้สึกของท่านนะคะเรามักจะนึกว่าเราก็ส่งเงินไปช่วยแล้วไงนะคะแต่ว่า5ปียังไม่ได้เคยกลับไปเจอเลยบางทีเรื่องเล็กๆนะคะไปไหนมาส่งรูปหลานไปให้ดูส่งรูปหลานไปให้ดูโอ้ปู่ย่าตายายจะแฮปปี้มากค่ะมากเกินกว่าที่เราจะเข้าใจได้จนกว่าเราจะได้เป็นปู่ย่าตายายเองเป็นพ่อแม่เองนะคะอันนี้คือการเพิกเฉยที่หลวงแม่อยากจะเตือนบรรดาลูกทุกคนว่าสามารถที่จะ ปรับได้นะคะว่าอาการเพิกเฉยของเราที่เราอาจจะไม่ตระหนักรู้ว่าเป็นอาการเพิกเฉยนะมันมีนัยยะมันมีความสำคัญยิ่งต่อผู้ที่ ถูกเราเพิกเฉยเอาพ่อแม่ก่อนนะพ่อแม่ปู่ย่าตายายก่อนค่ะ
สิ่งที่หลวงแม่สะท้อนมาเนี่ยโอ้โห เข้าไปสัมผัสถึงใจลูกจริงๆค่ะหลวงแม่เพราะว่าลูกเป็นคนที่อยู่ไกลพ่อแม่แล้วก็มีโอกาสได้กลับไปเยี่ยมท่านเนี่ยปีละประมาณ 3-4 ครั้งจึงสัมผัสได้ถึงความรู้สึกนั้นจริงๆก็พยายามใช้เวลาทุกครั้งที่ได้กลับไปดูแลแม่เนี่ยให้ความรู้สึกทางด้านจิตใจกับแม่เนี่ยมากเป็นพิเศษมากกว่าทางด้านวัตถุหรืออื่นๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่หลวงแม่ได้ให้มุมมองกับพวกเราในวันนี้ได้ให้พวกเราตื่นขึ้นจากความเคยชินเดิมๆที่เราอาจจะไม่เคยนึกถึงความสำคัญ ของการเพิกเฉยของเราแต่ละคนในแต่ละเรื่องของชีวิตนะคะ กราบขอบพระคุณหลวงแม่เป็นอย่างสูงค่ะที่ได้ทำให้เราตื่นและวันนี้ หวังว่าเมื่อท่านได้รับชมรายการนี้แล้วเนี่ยท่านจะลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างในสิ่งที่ท่านได้เคยเพิกเฉยมาเป็นเวลานาน กราบขอบพระคุณและกราบนมัสการค่ะ
ขอเจริญพรค่ะบางครั้งนะ ไม่ใช่ว่าเราไม่มีเงินน่ะบางครั้งพ่อแม่ไม่ได้ต้องการเงินนะต้องการเพียงลูกจับมือถามไถ่นะคะก็เป็นยานะเป็นยาทางใจที่จะเยียวยาพ่อแม่ไปอีกยาวนาน
กราบขอบพระคุณหลวงแม่เป็นอย่างสูงนะคะกราบนมัสการค่ะ